สรุปผลการดำเนินงานของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเชียงคำ ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2566 ภายใต้การบริหารงานของ นายชิต กาศสนุก ผู้อำนวยการศูนย์กศน.อำเภอเชียงคำ วันที่ 1 มีนาคม 2566 เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.นายชิต กาศสนุก ผู้อำนวยการศูนย์กศน.อำเภอเชียงคำ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ และคณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการ ประจำเดือนมีนาคม 2566 โดยมีนายธวัช จรัสวรพัฒน์ นายอำเภอเชียงคำ เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมพระนั่งดินที่ว่าการอำเภอเชียงคำ อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา เวลา 13:30 น.ถึง 15:30 น.ร่วมการประเมินห้องเรียนสีขาว ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปี 2565 ณ กศน.ตำบลอ่างทอง และกศน.ตำบลหยวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา เวลา 16:30 น.ร่วมงานกาดเมืองมาง ถนนสายวัฒนธรรม ตลาดวัฒนธรรมชุมชนไทลื้อ โดยมีนายไสวชัยเมือง วัฒนธรรมจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดงาน และมอบของที่ระลึกให้กับหน่วยงานภาคีเครือข่าย กศน.อำเภอเชียงคำ และบุคลากรดีเด่น นางสาวพีรพันธ์ฉันทะ ณ วัดแสนเมืองมา อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา วันที่ 4-5 มีนาคม 2566 กศน.อำเภอเชียงคำ ดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 6 สนามสอบ ประกอบด้วย สนามสอบโรงเรียนเชียงคำวิทยาคม สนามสอบโรงเรียนฝายกวางวิทยาคม สนามสอบโรงเรียนบ้านสบสา ตำบลร่มเย็น สนามสอบโรงเรียนบ้านผาลาด ตำบลน้ำแวน สนามสอบโรงเรียนบ้านจำบอน ตำบลอ่างทอง และสนามสอบค่ายขุนจอมธรรม อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา โดยมีนายทวีโชค เรืองขจรเมธี นักวิชาการศึกษาชำนาญการ พร้อมคณะ จากสำนักงานกศน.จังหวัดพะเยา ได้มานิเทศตรวจเยี่ยมสนามสอบ ซึ่งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย วันที่ 9-10 มีนาคม 2566 กศน.อำเภอเชียงคำ ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการอบรมพัฒนาการเรียนรู้ศึกษาดูงาน ด้านการป้องกันปัญหายาเสพติด จำนวน 2 รุ่น มีนักศึกษาเข้าร่วมจำนวน 150 คน โดยมีนางพัชราภรณ์ ธรรมรัตนพงศ์ ผู้อำนวยการส่วนพัฒนาผู้ต้องขัง เป็นประธานเปิด และมีนายทิติพงษ์ ชาวรีแสง นายวัชเรศ คำปัน ตำแหน่งนักทัณฑวิทยาชำนาญการ นายธีรยุทธ ยะอินตะ เจ้าพนักงานราชทัณฑ์ชำนาญงาน ร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้ ณ เรือนจำอำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย วันที่ 13-17 มีนาคม 2566 กศน.อำเภอเชียงคำ ดำเนินการจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-exam ให้กับนักศึกษา กศน.อำเภอเชียงคำ กศน.อำเภอภูซาง กศน.อำเภอจุน กศน.อำเภอปง ณ ศูนย์ทดสอบด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ สนามสอบศูนย์กศน.อำเภอเชียงคำ วันที่ 17-19 มีนาคม 2566 บุคลากรกศน.อำเภอเชียงคำ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬากศน.เกมครั้งที่ 6 โดยนายชิดกาสนุก ผู้อำนวยการศูนย์กศน.อำเภอเชียงคำ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทองแดง ในการแข่งขันกรีฑาวิ่งผลัด 4x400 เมตร ประเภทผู้บริหารชาย ณ สนามกีฬากลาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว วันที่ 22 มีนาคม 2566 ร่วมพิธีเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ปี 2566 โดยมีนายธวัช จรัสวรพัฒน์ นายอำเภอเชียงคำ เป็นประธานเปิดพิธี ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานเกษตรอำเภอเชียงคำ ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอเชียงคำ บ้านบ่อน้อย หมู่ที่ 4 ตำบลอ่างทอง อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา วันที่ 23 มีนาคม 2566 ร่วมต้อนรับนายสุรศักดิ์ อินศรีไกร ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ และคณะ ในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม การดำเนินงานการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยของศูนย์กศน.อำเภอภูซาง ณ ห้องแสดงสินค้าโอท็อป อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา วันที่ 24 มีนาคม 2566 กศน.อำเภอเชียงคำ รับการประเมินผลงานเชิงประจักษ์ จากคณะกรรมการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน ประจำปีการศึกษา 2565 โดยมีนางวารณีวิชัยสิริ ผู้อำนวยการศูนย์กศน.อำเภอภูกามยาว ประธานกรรมการ นางสิรินยาเรืองขจรเมธี ผู้อำนวยการศูนย์กศน.อำเภอแม่ใจ นางสาวธรรมกรหมื่นตาบุตร ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาการศึกษา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพะเยา นายทวีโชคเรืองขจรเมธี นักวิชาการศึกษาชำนาญการ และนายวุฒิชัยเบิกบาน นักจัดการงานทั่วไป กรรมการประเมิน ณ ห้องประชุมศูนย์กศน.อำเภอเชียงคำ ตำบลหยวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา วันที่ 27 มีนาคม 2566 กศน.อำเภอเชียงคำ ดำเนินการโครงการอบรมและศึกษาดูงาน ศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสาน บ้านสวนอักษรเกษตรอินทรีย์ กศน.อำเภอเชียงคำ ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีจ่าสิบเอกสุบิน มริวัน พร้อมคณะ ร่วมเป็นวิทยากรจัดกระบวนการเรียนรู้ มีประชาชนในพื้นที่อำเภอเชียงคำ เข้าร่วมโครงการจำนวน 70 คน ณ ศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสานบ้านสวนอักษรเกษตรอินทรีย์บ้านอัมพร หมู่ที่ 11 ตำบลเจดีย์คำ อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา วันที่ 28 มีนาคม 2566 เวลา 8:30 น.นายชิดกาสนุก ผู้อำนวยการศูนย์กศน.อำเภอเชียงคำ ร่วมพิธีเปิดศูนย์คนพิการแบบเบ็ดเสร็จ โรงพยาบาลเชียงคำ โดยมีแพทย์หญิงระดาวรรณ หานไพโรจน์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงคำให้การต้อนรับ ณ โรงพยาบาลเชียงคำ ตำบลหยวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา เวลา 10 นาฬิการ่วมต้อนรับพลเอกพิเศษสิริเกษมและคณะ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการติดตามความคืบหน้า การดำเนินโครงการขยายผลเครือข่ายการดำเนินโครงการพระราชดำริ บ้านเล็กในป่าใหญ่บ้านหนองห้า ไปในพื้นที่ใกล้เคียง โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคง เขตพื้นที่มณฑลทหารบกที่ 34 ทางโครงการพระราชดำริ ได้มีการประชาคมชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียง และได้จัดตั้งโครงการเกษตร และแปรรูปกาแฟตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขยายผลสู่พื้นที่บ้านต้นผึ้งและบ้านผาแดงบน ณ พลับพลาทรงงานบ้านหนองห้า หมู่ที่ 16 ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา วันที่ 31 มีนาคม 2566 นายชิดกาสนุก ผู้อำนวยการศูนย์กศน.อำเภอเชียงคำ มอบหมายให้ คณะครูกศน.ตำบล ร่วมการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อน โครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา ระดับตำบล หมู่บ้าน โดยมีนายธวัช จรัสวรพัฒน์ นายอำเภอเชียงคำ เป็นประธานการประชุม ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา